คำพูดเป็นแค่ลมปาก การกระทำต่างหากที่พิสูจน์ค่าของคน ท่านผู้ฟังครับ คนที่มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่สูงส่งนั้น เขาจะพูดถึงเรื่องที่แย่ๆของคนอื่นให้น้อยที่สุด คนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ จะคิดกับคนอื่นในแง่ดีที่สุด และที่มนุษย์เราโดยมาก ไม่ค่อยคิดจะเอนเอียงไปในทางที่ดี ก็เพราะว่าการมองในแง่ร้าย มันทำให้พวกเขามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นกว่า มีคำกล่าวที่ว่าจงเป็นเหมือนสิงโตที่เงียบ อย่าเป็นเหมือนสุนัขที่เอาแต่เห่าดัง เราอยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จก็ขอให้ได้ทำเลย ไม่ต้องพูด ก็เพราะคนที่เอาแต่พูดว่าจะทำนู่นทำนี่ ก็มักได้แต่พูด แต่ไม่ค่อยจะได้ลงมือทำ แต่ทว่าความสำเร็จนั้นก็จะเป็นสิ่งที่พูดได้ดังกว่าคำพูด และคำพูดจะไม่มีค่าอะไร ถ้าเราไม่ทำอะไรให้สำเร็จ และแม้จะเสียเวลาไปพูดมานานแค่ไหน ถ้าเอาเวลานั้นไปทำอย่างที่พูด เราก็อาจที่จะทำสิ่งนั้นสำเร็จไปตั้งนานแล้วก็ได้ ท่านผู้ฟังเคยเห็นสิงโตเวลาที่มันออกล่าไหมครับ สิงโตนี้จะเงียบเวลาจะล่าเหยื่อ ก็เพราะว่ามันคิดว่าจะล่าจริงๆ และโลกก็จะรู้จากการล่าเหยื่อของมัน ไม่ใช่ว่าจะรู้จากเสียงขู่ของมัน คำพูดก็เช่นกันครับ ก็เป็นแค่ลมปาก การกระทำต่างหากที่พิสูจน์ค่าของคน ฉะนั้นการที่เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็ดีกว่าคำพูดที่สวยหรูอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นแล้วก็จึงอยากที่จะขอให้เป็นผู้ที่พูดให้น้อย แล้วถ้าถามว่าแล้วพูดมากนี้มันไม่ดีตรงไหน คนช่างพูดนั้นก็น่าคบหาด้วย ตรงนี้ก็ขอให้ต้องแยกให้ออกก่อนว่า พูดมากกับพูดเก่งนี้มันก็เป็นคนละเรื่องกันเลย คนที่พูดมากนั้นก็คือคนที่พูดไปเรื่อย พูดจาเพ้อเจ้อไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นึกอยากจะพูดก็พูด โดยที่ไม่สนใจหรือใส่ใจอะไรและใครทั้งนั้น ส่วนคนที่พูดเก่งก็คือการรู้จักพูด เป็นการพูดด้วยปัญญา ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นคำพูดได้อย่างดี รู้ว่าอะไรควร ไม่ควร พูดแบบเป็นเหตุและเป็นผล มีสาระและน่าฟัง โบราณท่านก็จึงได้ว่าจะดูคนว่าโง่หรือฉลาดนั้น ก็สามารถที่จะดูได้จากคำพูดได้ละครับ ดังนั้นคนที่พูดมากก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนพูดเก่ง และคนที่เขาพูดเก่งก็ไม่มีความจำเป็นเช่นกันครับ ที่จะต้องเป็นคนพูดมาก และข้อที่เสียเปรียบของการที่เป็นคนพูดมากนั้นก็คือ ผู้ที่พูดมากก็จะไม่รู้จักฟัง ก็จะเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะพูดอย่างเดียว ก็จนได้ลืมสนใจและใส่ใจสิ่งที่จะฟัง